ครับสวัสดีครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับสีผ้าเฮ็ดนะครับยำข้าวปุ้นครับมื้อนี้ครับ ช่องลีแตเฮียครับอีสานอินดี้ครับพี่น้องเบิ่งน้ำกันนะครับวิธีการเฮ็ดข้าวปุ้นยำข้าวปุ้นครับนะครับวัตถุดิบนะครับมื้อนี้มีข้าวปุ้นครับเนี่ยข้าวปุ้นครับพี่น้อง เฮ้ยข้าวปุ้นขนมจีนบ้านเฮา
ให้ดอกมือนี่กู
นะครับแต่สิมีหมูยอครับหมูยอนี่เป็นเมนูพิเศษเสริมเข้าไป อย่างนี้ครับปลาทูครับปลาทูทอดแล้วเอามาตำนะครับมีบักนาว มีถั่วฝักยาวครับหั่นซอยสะระแหน่ผักชีลาวครับ ผักพริกป่นครับข้าวคั่ว น้ำปลาล่าครับน้ำปลาร้ามีสองสูตรมือนี้แล้วก็น้ำปลา นะครับผงนัวครับผงนัวพี่น้องนะครับเดี๋ยวก็สิมาเบิ่งขั้นตอนการทำกันเลยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องลำดับต่อไปเฮ็ดน้ำยำครับน้ำยำข้าวปุ้นครับปลาร้าครับพี่น้องครับ ใส่ลงไปเลยครับตามปริมาณที่พอเหมาะ อันนี้ปลาร้าเทอร์โบครับ เจ้าของปลาร้าอันนี้เบิ่งคลิปนี้แล้วนี่ครับเทอร์โบ เอาไม้กินฟรีด้วยนี่สักโฆษณาให้ อันที่สองซิลิคอนจากหน่อย
แม่เลี้ยนแม่เลี้ยน
โอ้ยมาหลายตัวตัวเทปลาร้าเบิ่งดิมีหลายเจ้าครับ บ่
เลี้ยนกระเทียม
เอา
ปูแดง
ใส่จากหน่อยครับเอาน้ำกัน
น้อย
แม่เลี้ยนจืดบ่บ่จืดนะ
มันสิบ่นัวส่ำ แม่บ้าน
บ่
เออหลายแม่เขากันว่าก็
เอา น้ำปลาแดกพี่น้องขาดบ่ได้ ต่อไปครับผงนัวครับใส่ครับ
ไปนิดหน่อย
นิดหน่อยครับ พริกป่นครับ
งั้นแซ่บพร้อมกันได้กับตับหมึกอัน
เอาเผ็ดบ่ เอาเผ็ดบ่มือนี่ ข้าวคั่วเดี๋ยวจังใส่ใส่บักนาวก่อน โอ้นาวน้ำตาลมาในลืมตัวละ
น้ำตาลใส่
ในถุงในถุง
บอกว่าน้ำตาลอยู่นี่มันเข้าหาแล้ว
นะครับเดี๋ยวใส่น้ำตาลใส่ น้ำปลา
ใส่ซองหนึ่ง
ครับ
ช่วงใส่หมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะปรุงเพิ่มบนเดี๋ยว อ๋อ ข้าวคั่วครับพี่น้องข้าวคั่ว ข้าวคั่วครับคั่วไม่ไหม้หอมๆครับ signature มันก็คือนี่ครับข้าวคั่วปลาแดกผักชีลาวครับ ขาดบ่ได้ เอากับคนเลยครับมาที่น้ำยำ นะครับ
ตัวหัวกับพวกน้อยๆดีแท้นะ
สมแซ่บได้ประกอบตัวนั้น นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ยคืออย่างแจ่วม่วงกับบ่แม่นเลยครับตัวนี้
จะใส่ไปนี่
จักหน่อย บ่เผ็ดปานใด
ข้างๆจำนวนเท่าปีเลย
ข้างๆก็ตำบักทั่วปีครับสองเมนูมื้อนี้ ข้าวเที่ยงครับ
สิบสองเดือนสิบสองเดือน
กินอยู่สำนักงานครับสำนักงานของผมก็คือเทศบาลขมิ้นครับ
ไม่ใช่ปลาของมันจะปลา
นะครับ เทใส่ครับ น้ำยำใส่ ถั่วฝักยาวครับ เอาถุงมาดูแต่ใส่มือ ถั่วฝักยาว หมูยอครับหมูยอหมูยอหมูยอ อันนี้เขาเปลือกเสริมไหนบ่มีก็บ่เป็นหยังแต่ว่ากันมีก็สิแซ่บไปอีกครับ ปลาทูครับใส่เลย ครับ การการกินยำข้าวปุ้นเฮ็ดยำข้าวปุ้นต้องใส่ถุงครับพี่น้อง เนี่ยเบิ่งพรีเซนเตอร์เฮา หน้าเขาเปิ้นเบิ่น นะครับนี่ครับ
แต่ว่าเราอยู่
พรีเซนเตอร์ครับ
มันเป็นที่
นี่ครับเฮากับคนครับพี่น้อง คนให้เข้ากันครับ
อะไรกี่คน แม่มาซิแม่
โอ้คนแห้งหมดอ่ะ ตามจริงมันต้องใส่แขนบางคนก็ใส่เองก็
เมื่อวานขายเหล็กได้หลายเลย
นะครับนี่คือห่อสีข้นครับ
ข้าวเสียง เอาอันนั้นใส่เสื้อบ่ ใส่ตัวตัวนี้ เอาไปข้าวใส่ข้าว
ครับ ใส่แล้วบัดนี้ ใส่ผักครับ
อันนี้ลำก็ได้อันนี้ก็ได้ เพราะว่าอันนี้ใส่แล้ว
ซีเหล้า สะระแหน่ครับ
มันมักเพิ่มเพิ่ม
ใส่หมดเลย คนครับบัดที่นี้เข้ากันพี่น้อง
ปูดองวะ
เราลืมตัดเส้นข้าวปุ้นเนาะ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิชิมให้เบิ่งครับพี่น้อง
ใส่ไปเลี้ยงไปไม่กินไหมล่ะ
เดี๋ยวครับ ชิมครับชิมชิมชิม โอ้ย นะครับ กูเก่งนะวะแซ่บเลย
เลือกเลย